สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจจากสกศ หรือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา ว่าด้วยเรื่องทิศทางการวิจัยทางการศึกษาของชาติ พศ 2568 ถึง 2570 เหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยนะครับสำหรับงานวิจัยการศึกษาบ้านเราในอีก 3 ปีข้างหน้าเนี่ย
ใช่ค่ะ เอกสารฉบับนี้พยายามจะเข้ามาช่วยจัดระเบียบงานวิจัยทางการศึกษาที่มีอยู่เยอะมากนะคะ แต่ว่ามันอาจจะยังแบบว่ากระจัดกระจายไปหน่อย ยังไม่ค่อยมีทิศทางร่วมกันเท่าไหร่ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่อะไรๆก็เปลี่ยนเร็ว งบประมาณก็อาจจะจำกัด การมีเข็มทิศร่วมกันแบบนี้ก็เลยสำคัญมากค่ะ เพื่อให้มั่นใจว่างานวิจัยที่เราทำไปเนี่ย มันจะช่วยแก้ปัญหา ช่วยพัฒนาการศึกษาได้ตรงจุดจริง ๆ
อ๋อครับ ประเด็นเรื่องเข็มทิศร่วมกันนี่น่าสนใจ คือปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ว่าเรามีงานวิจัยน้อย แต่เหมือนกับว่ามันยังไม่ค่อยทรงพลังพอที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ อะไรเป็นเหตุผลหลักๆ ครับที่ทำให้สกสต้องออกกรอบทิศทางนี้มาตอนนี้เลย
ถูกต้องเลยค่ะ จากข้อมูลที่เขาวิเคราะห์มา ปัญหาหลักคือ แม้งานวิจัยเรามีเยอะนะ แต่ยังขาดพลังร่วมหรือที่เรียกว่า synergy นะคะ คือเหมือนต่างคนต่างทำต่างคนต่างศึกษาไป เป้าหมายอาจจะไม่สอดคล้องกันเท่าที่ควร บางทีงานวิจัยบางชิ้นก็อาจจะตามสถานการณ์ปัจจุบันไม่ทันแล้ว เพราะโลกมันหมุนเร็วมาก กรอบนี้ก็เลยเกิดขึ้นมา เพื่อเป็นเหมือนแนวทางค่ะ ให้หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนให้ทุน หรือนักวิจัยเอง ได้สร้างงานที่มันตอบโจทย์ปัญหาเร่งด่วนจริงๆ แล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตด้วย ที่สำคัญคือต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง สอดคล้องกับแผนใหญ่ ๆ ของประเทศอย่างยุทธศาสตร์ชาติด้วยค่ะ
เข้าใจเลยครับเรื่องขาดพลังร่วม ทีนี้ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกนิด สถานการณ์การศึกษาไทย ภาพรวมตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ ถึงขั้นที่ว่าต้องมีทิศทางวิจัยที่เร่งด่วนขนาดนี้ มีข้อมูลอะไรที่สะท้อนความท้าทายชัดๆ บ้างไหมครับ
มีตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากังวลอยู่หลายจุดเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ผลการดำเนินงานตามแผนการศึกษาแห่งชาติ 5 ปีแรกคือช่วงปี 60 ถึง 64 เนี่ย พบว่าเราบรรลุเป้าหมายไปได้แค่ 18 ตัวชี้วัดเองค่ะ จากทั้งหมด 52 ตัวชี้วัดค่ะ
โห ไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ แค่นี้ก็เห็นภาพแล้วว่ายังมีช่องว่างอีกเยอะเลย แล้วมีประเด็นไหนที่แบบว่าน่าเป็นห่วงมากๆเป็นพิเศษไหมครับ
ที่น่าตกใจมากคือมีรายงานล่าสุดปี 66 นะคะ ของกสศ ที่ทำร่วมกับธนาคารโลก เขาชี้เลยว่าประเทศไทยกำลังเจอวิกฤตด้านทักษะที่รุนแรง เขาไปสำรวจคนวัยทำงานอายุ 15-64 ปี พบว่าเกือบ2ใน 3 หรือ 64.7%เนี่ย ทักษะการอ่านพื้นฐานยังต่ำกว่าเกณฑ์อยู่เลยค่ะ แล้วที่น่าห่วงกว่านั้นอีกคือเกือบ 3 ใน 4 หรือ 4.1%มีทักษะดิจิทัลพื้นฐานต่ำกว่าเกณฑ์
เกือบ 3 ใน 4 ทักษะดิจิทัลต่ำกว่าเกณฑ์ในยุคดิจิทัลแบบนี้นะครับ โหแล้วผลกระทบมันขนาดไหนครับเนี่ย
ในรายงานเขาประเมินเลยนะคะว่าวิกฤตทักษะตรงนี้เนี่ยมันสร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจหรือถ้าคิดเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาสนะคะ สูงถึง 3.3 ล้านล้านบาท
ครับ หรือประมาณ 20%ของ GDP ในปี 65 เลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือเป็นศักยภาพที่ประเทศเสียไปอย่างน่าเสียดายมากๆ แล้วถ้าเราไปดูผลสอบพีซ่าล่าสุดปี 2022 นะคะ ก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปอีก คะแนนเด็กไทยเราลดลงทุกด้านเลยค่ะ ทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การอ่าน แล้วก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่มประเทศ OECD ทั้งหมดเลย มันสะท้อนว่าเด็กเราอาจจะยังเอาความรู้ที่เรียนไป ประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงได้ไม่ดีเท่าที่ควรจะเป็นนะคะ
ฟังดูแล้ววิกฤตนี้มันหลายมิติเลยนะครับ ทั้งเรื่องคุณภาพพื้นฐานอย่างการอ่าน แล้วก็ทักษะสำคัญสำหรับอนาคตอย่างดิจิทัล แล้วนอกเหนือจากผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนเอง มีปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่มันส่งผลกระทบเข้ามาอีก
มีแน่นอนค่ะ คือความท้าทายมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย มีทั้งเรื่องตลาดแรงงานที่เปลี่ยนเร็วมากๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแทนที่งานเดิม ต้องการทักษะใหม่ๆ ตลอดเวลาเลย แล้วก็เรื่องโครงสร้างประชากรที่เราเป็นสังคมสูงวัยเต็มรูปแบบแล้ว เด็กเกิดน้อยลงจำนวนผู้เรียนในระบบก็ลดลงเรื่อยๆ เรื่องสังคมก็มีความเหลื่อมล้ำที่ยังเป็นปัญหาใหญ่แก้ไม่ตกสักที ทัศนคติของคนรุ่นใหม่ๆ ก็เปลี่ยนไป และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องเทคโนโลยีที่มันก้าวกระโดดมากๆ ทั้ง AI Big Data หรือแพลตฟอร์มเรียนรู้ออนไลน์ใหม่ๆ เต็มไปหมด ปัจจัยพวกนี้มันส่งผลกระทบต่อการจัดการศึกษาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่าความท้าทายมันมารอบด้านจริง ๆ นะครับ แล้วท่ามกลางความซับซ้อนความเร่งด่วนขนาดนี้เนี่ย ทางสกสเขามีกระบวนการยังไงครับ ในการตกผลึกออกมาเป็นทิศทางวิจัยเหล่านี้ การจะกำหนดทิศทางระดับประเทศแบบนี้น่าจะต้องคิดเยอะมากๆเลยนะครับ
Casting ทั่วไปนะคะ คือ Foresight เนี่ยไม่ใช่แค่การเดาว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เป็นการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบเลย ทั้งแนวโน้มที่เราเห็นชัดๆ สัญญาณการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่อาจจะสำคัญในอนาคต หรือความไม่แน่นอนต่างๆ เพื่อสร้างภาพอนาคตที่เป็นไปได้หรือ possible futures ที่มันหลากหลาย ไม่ใช่แค่ภาพเดียวที่เราคิดว่าน่าจะเกิดขึ้น
อ๋อ เข้าใจครับ คือแทนที่จะฟันธงว่าอนาคตเป็นแบบนี้แน่ ๆ ก็พยายามมองว่ามันมีทางไหนที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วก็เตรียมรับมือกับความเป็นไปได้เหล่านั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ หลักๆ คือเขาเริ่มจากการรวบรวมข้อมูลทบทวนทุกอย่างเลยนะคะ ทั้งงานวิจัยเดิมๆ นโยบาย แผนพัฒนาต่างๆ แนวโน้มของโลก จากนั้นก็มาสแกนหาสัญญาณการเปลี่ยนแปลง หรือ emerging issues เล็กๆ ที่อาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ในอนาคต วิเคราะห์แนวโน้มสำคัญสำคัญ แล้วก็ตีความว่ามันมีความหมายยังไงกับการศึกษาไทย แล้วที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ คือกระบวนการมีส่วนร่วมค่ะ เขาจัดเวทีคุยกับคนหลายกลุ่มมาก ๆ ทั้งคนกำหนดนโยบาย ผู้บริหาร ครูอาจารย์ นักเรียน ผู้ปกครอง ภาคเอกชน นักวิชาการ เพื่อให้มั่นใจว่าทิศทางที่ออกมาเนี่ยมันรอบด้านจริง ๆ แล้วก็ตอบโจทย์ความต้องการของคนที่อยู่ในสนามจริง ไม่ใช่มองจากมุมของนักวิชาการหรือคนทำนโยบายอย่างเดียวค่ะ
การมีส่วนร่วมจากหลาย ๆ ฝ่ายนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทิศทางที่กำหนดเนี่ยมันสะท้อนความเป็นจริง แล้วก็เอาไปใช้ได้จริงด้วย แล้วผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้จากกระบวนการมองอนาคตที่ว่านี้คืออะไรครับ อะไรคือหัวใจหลักที่สกสเขาสกัดออกมาได้
ค่ะ หัวใจหลักเลยก็คือ 8 ประเด็นวิจัยเร่งด่วนสำหรับช่วง 3 ปีนี้ คือปี 2568 ถึง 2570 นี่แหละค่ะ ซึ่งเขาก็จัดกลุ่มตามลำดับความสำคัญไว้อีก 3 กลุ่มนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าควรจะเน้นเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลัง
น่าสนใจมากครับ แล้วกลุ่มไหนครับที่ถือว่าเร่งด่วนและก็สำคัญที่สุดเลย
กลุ่มแรกค่ะสำคัญสูงสุด very high importance กลุ่มนี้เนี่ยมีความต้องการใช้งานวิจัยสูงมาก เร่งด่วนมาก ผลกระทบก็สูง และที่สำคัญคือมีความไม่แน่นอนสูงด้วย หมายความว่ามันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก งานวิจัยเดิมๆอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว หรือล้าสมัยเร็ว ต้องทำวิจัยใหม่ๆ ต่อเนื่องเลยค่ะ กลุ่มนี้มี 2 ประเด็นหลักที่สะท้อนธีมเรื่องการปรับตัวชัดเจนมากคือ 1. การพัฒนาทักษะที่จำเป็นแล้วก็การ reskill upskill ค่ะ ให้คนเราตามทันตลาดแรงงานที่เปลี่ยนไปเร็วมาก รวมถึงเรื่องสมรรถนะด้วยนะคะ 2. เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาหรือการเรียนรู้ อันนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะว่าเทคโนโลยีกระทบทุกอย่างจริง ๆ แล้วก็ไปเร็วมากด้วย
ครับ สองเรื่องนี้ตรงกับกระแสที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องทักษะแห่งอนาคต ทั้งเรื่องบทบาทของเทคโนโลยี แล้วกลุ่มถัดมาล่ะครับ ความสำคัญอาจจะรองลงมาหน่อย แต่ก็ยังจำเป็นอยู่
ค่ะ กลุ่มที่ 2สำคัญสูง high importance กลุ่มนี้ก็ยังต้องการงานวิจัยมาก เร่งด่วนผลกระทบสูงเหมือนกันค่ะ แต่อาจจะมีความไม่แน่นอนหรือเปลี่ยนแปลงช้ากว่ากลุ่มแรกนิดหน่อย แต่ก็ยังต้องวิจัยต่อเนื่อง เพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานสำคัญ แล้วก็เตรียมรับมือผลกระทบต่างๆ กลุ่มนี้มี 3 ประเด็นที่จะเน้นไปทางเรื่อง รากฐานและการเข้าถึงค่ะ 3. ความเสมอภาค การลดความเหลื่อมล้ำ อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะคะ แต่ก็ยังสำคัญมาก แล้วก็ส่งผลกระทบในวงกว้าง 4. การศึกษาที่มีคุณภาพ อันนี้ก็เชื่อมโยงกับผลพีซ่าที่เราคุยกันไปตะกี้นะคะ คือการเข้าถึงอาจจะดีขึ้น แต่เรื่องคุณภาพเนี่ยยังเป็นโจทย์ใหญ่มากๆ 5. การเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้ก็สอดคล้องกับเป้าหมายสากลอย่าง SDGs แล้วก็แผนพัฒนาประเทศฉบับที่ 13 ด้วย รวมถึงแนวคิดที่ว่าการเรียนรู้ควรเป็นสิทธิพื้นฐานไม่ใช่ทางเลือกอีกต่อไปแล้ว แล้วก็กลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มที่ 3สำคัญ กลุ่มนี้ผลกระทบก็ยังสูงนะคะ เร่งด่วนเหมือนกัน แต่ว่าปัจจุบันอาจจะยังมีความต้องการใช้งานวิจัยไม่เท่า 2 กลุ่มแรก หรือว่าผลกระทบอาจจะยังไม่ชัดเจนในระยะสั้นเท่าค่ะ กลุ่มนี้มี 3 ประเด็นที่จะมองไปข้างหน้า แล้วก็เรื่องประสิทธิภาพค่ะ 6. ประสิทธิภาพทางการศึกษา คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้มันคุ้มค่าที่สุด บริหารจัดการยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดช่องว่างการเรียนรู้ 7. การศึกษาเพื่อสังคมสีเขียว ประเด็นนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าจากการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยพบว่ามันเป็นช่องว่างการวิจัยขนาดใหญ่ของไทยเลย คือเรายังขาดงานวิจัยที่จะนำไปสู่การปลูกฝังทัศนคติ ทักษะสีเขียวอย่างจริงจัง ทั้งๆที่เรื่องภาวะโลกเดือด เรื่องสิ่งแวดล้อมมันใกล้ตัวเรามากๆแล้ว 8. ความเป็นพลเมืองและพลโลก ในยุคที่โลกมันเชื่อมถึงกันหมด ผันผวนเปลี่ยนแปลงเร็ว การสร้างพลเมืองที่เข้าใจทั้งบริบทของไทย แล้วก็บริบทของโลกเนี่ย มันสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โอ้โหการจัดกลุ่มแบบนี้ช่วยให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ ทั้งเรื่องที่ต้องรีบแก้ปัญหาปัจจุบัน เรื่องพื้นฐานที่ต้องทำต่อเนื่อง แล้วก็เรื่องอนาคตที่ต้องเริ่มเตรียมพร้อมกันแล้ว ประเด็นเรื่องช่องว่างงานวิจัยด้านสังคมสีเขียวนี่ น่าคิดตามจริง ๆ นะครับ และเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปใช้ ทางสกสเขาได้จัดโครงสร้าง 8 ประเด็นนี้ เป็นกรอบการทำงานวิจัยที่ชัดเจนขึ้นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เขามีการจัดกลุ่มรวม 8 ประเด็นนี้เข้าเป็น 4 ด้านหลักๆ ค่ะ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ หรือนักวิจัยเห็นภาพมากขึ้น ว่าจะนำประเด็นเหล่านี้ไปทำวิจัยในมิติไหนได้บ้าง ด้านที่ 1 อันนี้จะเน้นไปที่การพัฒนาแนวคิดระบบ หรือโครงสร้างการจัดการศึกษาใหม่ๆ เลย เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งก็จะครอบคลุมประเด็นการเรียนรู้ตลอดชีวิต กับการศึกษาเพื่อสังคมสีเขียวค่ะ ด้านที่ 2 อันนี้จะเน้นเรื่องระบบการผลิตและพัฒนาทักษะกำลังคน ทั้งตัวผู้เรียนเองแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาด้วย ให้ตอบโจทย์ประเทศ ก็จะครอบคลุมประเด็นการพัฒนาทักษะกับความเป็นพลเมืองค่ะ ด้านที่ 3 ด้านนี้จะเน้นเรื่องการเพิ่มประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการ แล้วก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ ครอบคลุมประเด็นคุณภาพการศึกษา ความเสมอภาคลดเหลื่อมล้ำ แล้วก็ประสิทธิภาพทางการศึกษาค่ะ ด้านที่ 4 สุดท้ายจะเน้นเรื่องการสร้างระบบนิเวศทางการศึกษาหรือ Ecosystem ที่มันเอื้อต่อคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็นำไปสู่สังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต อันนี้จะครอบคลุมประเด็นสำคัญคือเทคโนโลยีเพื่อการศึกษาการเรียนรู้ค่ะ
งอครับ มีการจัดเป็น4ด้านหลักๆ แบบนี้ แล้วในแต่ละด้านเนี่ยเขาเน้นให้ทำวิจัยประเภทไหนเป็นพิเศษไหมครับ หรือว่าเปิดกว้าง
เขาพยายามส่งเสริมทั้งสองแบบเลยค่ะ คือทั้งการวิจัยพื้นฐาน fundamental research ที่จะช่วยสร้างความเข้าใจเชิงลึก พัฒนาแนวคิดหรือนโยบายหลักๆ เปรียบเหมือนการสร้างฐานรากให้แข็งแรง แล้วก็การวิจัยสิ่งที่เกิดใหม่ emerging research อันนี้จะเน้นไปที่การทดลอง พัฒนานวัตกรรม หรือการปรับเปลี่ยนเชิงระบบ เพื่อให้เราเท่าทันโลกที่มันเปลี่ยนแปลงเร็วมากๆ เปรียบเหมือนการสร้างส่วนต่อขยาย หรือนวัตกรรมใหม่ๆ บนฐานรากเดิมนั่นแหละค่ะ
เข้าใจครับ คือต้องมีทั้งงานที่สร้างความเข้าใจพื้นฐานให้แน่น กับงานที่เน้นทดลองสิ่งใหม่ๆ เพื่อปรับตัวให้ทัน ทีนี้ถ้าเราลองประเมินสถานการณ์งานวิจัยการศึกษาของไทยในปัจจุบัน เทียบกับทิศทางที่อยากจะไป เอกสารนี้เขามองว่าตอนนี้เรายืนอยู่ตรงจุดไหนครับ
มีการใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่น่าสนใจมากค่ะ เขาเรียกว่า เข็มทิศฉากทัศน์ หรือ scenario compass คือเขาจะดูจาก 2 แกน แกนตั้งเนี่ยจะดูว่าเรามีนโยบายและเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนร่วมกันไหม บวกหรือลบ ส่วนแกนนอนจะดูว่าเรามีทรัพยากรสนับสนุนเพียงพอหรือเปล่า บวกหรือลบ ผลการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยเขาประเมินว่า ปัจจุบันงานวิจัยการศึกษาไทยเรา น่าจะอยู่ในฉากทัศน์ที่ 3 ค่ะ หรือที่เขาเรียกว่าฉากทัศน์มด Ant Scenario
มด ฉากทัศน์มดหมายความว่ายังไงครับ เหมือนมดที่ขยันแต่เดินไปคนละทิศคนละทางกันหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมาก ๆ ฉากทัศน์มดก็คือ เราอาจจะมีทรัพยากรสนับสนุนอยู่พอสมควรนะคะ เป็นบวก plus แต่น่าเสียดายที่เรายังขาดเป้าหมายและยุทธศาสตร์ร่วมที่ชัดเจนเป็นลบ minus ผลก็คือ ถึงแม้เราจะขยันทำวิจัยกันเยอะแยะเหมือนมดงานเลย แต่ว่าพลังมันไม่ค่อยรวมกันเท่าไหร่ มันไม่ได้มุ่งไปในทิศทางเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้ต่อการพัฒนาระบบการศึกษาโดยรวม ก็เลยอาจจะยังไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าที่ควรจะเป็นค่ะ
ภาพชัดเลยครับ มดงานที่ขยัน แต่เดินสเปะสปะไปหน่อย และเป้าหมายของกรอบทิศทางวิจัยนี้ คือต้องการจะพาเราออกจากสถานการณ์แบบมด ไปสู่ฉากทัศน์ไหนครับ
เป้าหมายนะคะ อย่างน้อยที่สุดเลยคืออยากจะช่วยให้เราขยับไปสู่ฉากทัศน์ที่ 2 ค่ะ ที่เรียกว่านกอินทรี Eagle Scenario คือมีเป้าหมายมียุทธศาสตร์ที่ชัดเจน มองการไกลเหมือนนกอินทรีเป็นบวก plus ถึงแม้ว่าทรัพยากรอาจจะยังจำกัดอยู่บ้างเป็นลบ ซึ่งการมีเป้าหมายชัดเนี่ยจะทำให้งานวิจัยมีทิศทางมีโฟกัสมากขึ้น ใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่าขึ้น หรือถ้าจะให้ดีที่สุดเลยนะคะ ก็คือไปให้ถึงฉากทัศน์ที่ 1 คือช้าง Elephant Scenario อันเนี้ยคือดีที่สุด มีทั้งเป้าหมายที่ชัดเจน บวก plus แล้วก็มีทรัพยากรสนับสนุนอย่างเพียงพอด้วย บวก plus ซึ่งจะทำให้งานวิจัยเราทรงพลังมาก เหมือนช้างที่แข็งแรง แล้วก็นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ส่วนฉากทัศน์ที่ 4 ที่เขาเรียกว่าเป็ด Duck Scenario คือไม่มีทั้งเป้าหมายชัดเจน แล้วก็ไม่มีทรัพยากรด้วย ลบๆ อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องพยายามหลีกเลี่ยงค่ะ
การเปรียบเทียบกับสัตว์นี่ช่วยให้จำง่ายดีนะครับ จากมดที่ขยันแต่ไร้ทิศทาง พยายามไปสู่นกอินทรีที่มองการไกล หรือถ้าให้ดีที่สุดก็คือช้างที่ส่งพลัง แล้วเราจะขยับจากมดไปเป็นนกอินทรีหรือช้างได้ยังไงล่ะครับ เขามีข้อเสนอแนะเรื่องกลไกขับเคลื่อนไหมครับ ว่าจะทำให้ทิศทางนี้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง
มีค่ะ เขาใช้กรอบการบริหารจัดการพื้นฐานที่หลายคนอาจจะคุ้นเคย คือ POLC มาเป็นแนวทางเสนอแนะนะคะ ซึ่งมันก็จะครอบคลุมตั้งแต่การวางแผนไปจนถึงการควบคุมติดตามผลเลย
POLC อ๋อ ครับ ที่ย่อมาจาก Planning Organizing Leading Controlling ใช่ไหมครับ พอจะสรุปหลักการสั้นๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาเสนอให้ทำอะไรบ้าง
ได้ค่ะ P คือ planning การวางแผน อันเนี้ยก็คือทำให้ทิศทางวิจัยเนี้ยได้รับการยอมรับในระดับนโยบาย อาจจะเสนอคอรมอให้ความเห็นชอบ แล้วก็ให้หน่วยงานต่างๆ ทั้งผู้ให้ทุน ผู้ทำวิจัย เอาไปใช้วางแผนงานวิจัยของตัวเองให้มันสอดคล้องกัน O คือ organizing การจัดการ อันนี้ก็เน้นสร้างความร่วมมือค่ะ เช่น สร้างเวทีให้หน่วยงานให้ทุน ได้มาคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ส่งเสริมให้นักวิจัยหันมาทำวิจัยเชิงนโยบายมากขึ้น แล้วก็กำหนดบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานให้ชัดเจน L คือ leading การนำ อันนี้คือการสร้างแรงจูงใจ สร้างเวทีให้เกิดการทำงานร่วมกัน หรือ co-creation ระหว่างนักวิจัยกับผู้ใช้ประโยชน์ ให้คนอยากเข้ามาทำวิจัยตามทิศทางนี้มากขึ้น C คือ controlling สุดท้ายคือการติดตามประเมินผลค่ะ สนับสนุนให้มีการสังเคราะห์งานวิจัยเดิมๆ หรือ meta analysis เพื่อดูว่าเรามีความรู้อะไรแล้วบ้าง จะได้ต่อยอดถูก แล้วก็ให้สกสติดตามภาพรวม ส่วนหน่วยงานต่างๆ ก็ติดตามโครงการของตัวเองไปค่ะ
ฟังดูเป็นกรอบการทำงานที่ครบวงจรดีนะครับ คือไม่ใช่แค่บอกว่าให้ไปทางไหน แต่มีแนวทางด้วยว่าจะผลักดันให้มันเดินหน้าไปได้ยังไง วันนี้เราก็ได้สำรวจทิศทางการวิจัยทางการศึกษาของชาติ พศ 2568 2570 กันแบบเจาะลึกรอบด้านเลยนะครับ ตั้งแต่เหตุผลความจำเป็นที่มาจากสถานการณ์ปัจจุบันที่ท้าทายมากๆ ไปจนถึงกระบวนการมองอนาคตหรือ Foresight ที่เขาใช้จนได้ออกมาเป็น 8 ประเด็นวิจัยเร่งด่วน แล้วก็การจัดกลุ่มเป็น4ด้านหลัก รวมถึงแนวทางการขับเคลื่อนเพื่อให้เราขยับจากมดไปสู่นกอินทรีหรือช้างให้ได้
ใช่ค่ะ กรอบทิศทางนี้เลยมีความสำคัญมากจริง ๆ ในฐานะที่เป็นเหมือนเครื่องมือนำทางนะคะ ที่จะช่วยให้การพัฒนางานวิจัยด้านการศึกษาของไทยเราเนี่ยมันมีโฟกัสมากขึ้น มีพลังมากขึ้น ตอบโจทย์อนาคตได้ดีขึ้น ช่วยลดความซ้ำซ้อนในการทำวิจัย ช่วยให้การจัดสรรทรัพยากรมันมีเป้าหมายชัดเจนขึ้น ซึ่งก็หวังว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ผลลัพธ์มันจะนำไปสู่การยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ แล้วก็ศักยภาพของคนไทยเราได้อย่างแท้จริงค่ะ
ครับ แล้วก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ และถูกเน้นย้ำในเอกสารที่เราคุยกันวันนี้ก็คือ เรื่องของช่องว่างขนาดใหญ่ที่เรายังมีการวิจัยน้อยมาก ในด้านการศึกษาเพื่อสังคมสีเขียว ทั้งๆที่ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาโลกร้อน สภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลง มันเป็นวิกฤตที่รอไม่ได้แล้วจริง ๆ นะครับ
ประเด็นนั้นน่าสนใจมากค่ะ แล้วก็อาจจะเป็นคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะคะว่า ในขณะที่กลไกระดับนโยบาย หรือการวิจัยเชิงระบบกำลังจะเข้ามาเติมเต็มช่องว่างเรื่องสังคมสีเขียว ตามทิศทางที่สกสวางไว้นี้ ในระหว่างทางล่ะ ในระดับปฏิบัติการที่เราทุกคนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในห้องเรียน ในโรงเรียน ในชุมชน หรือแม้แต่ในครอบครัวของเราเอง เราจะสามารถเริ่มลงมือทำอะไรได้บ้าง เราจะปลูกฝังความรู้ ทัศนคติ แล้วก็ทักษะสีเขียวที่จำเป็นให้กับผู้เรียน หรือแม้แต่ตัวเราเองได้อย่างไรตั้งแต่วันนี้ โดยที่ไม่ต้องรอผลการวิจัยชิ้นใหญ่ ๆ อย่างเดียว
เป็นคำถามที่ท้าทายแล้วก็กระตุ้นให้เราไม่ควรรอแต่ควรเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เราพอจะทำได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมากๆเลยครับ
ยินดีเสมอค่ะ